อ้วน เป็นกังแม่ หอมมันจะดีมั้ง ห้องน้ำมี ฉี่เลย โอ้ยน่ารักจริงๆเลยลูกชายแม่เนี่ย ไม่ยกไหม ไม่อยากที่จะไปยกเลยนะ อยู่กันสองคน อยู่กันสองคน อยู่คนเดียวกับอีกหนึ่งตัว อยู่กับแม่ ขี้ด้วย กินด้วย อ้วนของไม่น่ารักที่สุดในโลกเลยนะ โอ้ยขันเจ้าอ้วน โอ้โหไม่กลัวแล้วกินไปแล้วกินโอ้แม่กลัวหนู แม่กลัวหนูแม่กลัวหนู โอ้ไม่มีอารมณ์กินแล้วหนูไม่มีอารมณ์กินแล้วแม่ รำคาญ หนูรำคาญ ใช่ไหม หนูรำคาญ อ้วน อ้วน อ้วนกับแม่ ชอบโอ่งเย็น ชอบอ่างเย็น ใส่น้ำเย็น เป็นเจี๊ยบ อุ้ยเป็นเจี๊ยบ